Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน เนื่องจากมียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอชมพิพิธภัณฑ์บ้านหุ่นเหล็ก ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดอ่างทองประเทศไทย ซึ่งที่นี่เขาก็ได้รวบรวมหุ่นยนต์หลากหลายชนิดที่สร้างขึ้นมาจากเศษเหล็กเหลือใช้นำมาหลอมรวมและสร้างสรรค์จนกลายเป็นผลงานศิลปะระดับ masterpiece และทุกอย่างที่ใช้ในการสร้างหุ่นยนต์นั้นก็มาจากเศษขยะทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์จากหนังดังอย่าง Transformer รถ Batmobile จากหนังดังอย่างแบ็กแมน หรือแม้แต่หุ่นสัตว์เลี้ยงอย่างหมาแมวก็ทำมาจากเศษเหล็ก ทุกอย่างที่เห็นนี้มันอยู่เหนือคำบรรยาย โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขากันเลย ว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาประมาณ ห้า ปี และฉันสามารถพูดได้เลยว่าประเทศไทยมีช่างฝีมือและศิลปินที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก พวกเขาเป็นอัจฉริยะในการกอบกู้ขยะให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างน่าประหลาดใจ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวว่า ฉันรู้สึกประหลาดใจมากที่พวกเขาสามารถประดิษฐ์เศษขยะพวกนี้ให้ออกมาเป็นที่ชื่นชมของผู้คนได้ขนาดนี้ คุณดูหุ่นยนต์นั่นสิ มันแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าทำมาจากเศษขยะเหลือๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าว้าว พวกเขามีความสามารถมาก นี่เป็นงานศิลปะที่มีจิตวิญญาณอย่างน่าทึ่งจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าน่าอัศจรรย์มาก ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ที่นี่คือดินแดนในฝันของฉันอย่างแท้จริง สถานที่แห่งนี้ช่างยอดเยี่ยม มันสุดยอดมากแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ฉันขอแสดงความนับถือต่อจินตนาการของคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าน่าทึ่งมาก มันเป็นงานศิลปะที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา คนไทยมีความคิดสร้างสรรค์สามารถทำให้กองขยะธรรมดาธรรมดาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าโอ้พระเจ้า มันบ้าไปแล้วนี่มันเป็นงานศิลปะที่มีพลังและจิตวิญญาณ ช่างไทยฝีมือดีและมีทักษะอันล้ำลึกจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ในประเทศไทย คนไทยเก่งยอดเยี่ยมมากๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่เป็นความคิดสร้างสรรค์แบบไร้ขีดจำกัดต้องที่เมืองไทยที่เดียว และในประเทศไทยก็ยังมีอะไรให้น่าค้นหาอีกมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่ไม่ได้เป็นงานศิลปะโลหะ แต่เป็นที่ที่ทรานส์ฟอร์เมอร์ซ่อนตัวอยู่จนกว่าจะถึงเวลากอบกู้โลก คุณสามารถร่วมผจญภัยไปกับบับเบิลบีได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าน่าทึ่งมาก ส่วนประกอบเหล่านี้สร้างขึ้นจากสิ่งของที่เป็นโลหะในชีวิตประจำวัน ฉันเห็นพวกเขาครั้งแรกที่ร้านค้านอกสนามบินที่เกาะสมุยเมื่อหลายปีก่อน และรู้สึกทึ่งเสมอ เพราะความสามารถในการออกแบบและการสร้างโมเดลเหล่านี้จากส่วนประกอบที่เป็นขยะหรือเศษเหล็ก ช่างไทยฝีมือชั้นดีจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเคยเห็นงานศิลปะประเภทนี้ในออสเตรเลียโดยศิลปินท้องถิ่นในเมลเบิร์น แต่งานของเขาไม่ได้เทียบขนาดกับสิ่งที่สร้างขึ้นที่นี่ สุดยอดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเจ๋งมากๆ น่าทึ่งที่พวกเขาสร้างงานประติมากรรมที่มีรายละเอียดเจ๋งๆจากเศษขยะทั่วๆไปให้ออกมาเป็นผลงานชิ้นเอกสู่สายตาชาวโลก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่เป็นศิลปะโลหะที่ยอดเยี่ยมที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเรื่องความคิดสร้างสรรค์และงานฝีมือที่ละเอียดต้องยกให้ไทย เพราะเขาไม่เคยเป็นสองรองใครอยู่แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าโอ้ประเทศไทย พวกเขามีอะไรให้น่าตื่นตาตื่นใจอยู่เสมอ นี่สินะจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต่างชาติถึงหลงรักประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยมักมีความสามารถที่แอบซ่อนเอาไว้รอให้เราได้ค้นพบ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าว้าวหุ่นยนต์ Toy Story ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสถานที่ที่ยอดเยี่ยมที่ไม่เหมือนใครในการเยี่ยมชม ฉันได้เห็นด้านหนึ่งของประเทศไทยที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเมื่อตอนที่ฉันอยู่ในประเทศไทยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฉันไปที่ไปรษณีย์ในตัวเมืองกรุงเทพและได้เห็นผลงานศิลปะคล้ายกันนี้จัดแสดงอยู่ แต่มีขนาดใหญ่ไม่เท่า ฉันรู้สึกทึ่งกับความสามารถและพรสวรรค์ของศิลปะเหล่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเมื่อตอนที่ฉันอยู่ในประเทศไทยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฉันไปที่ไปรษณีย์ในตัวเมืองกรุงเทพและได้เห็นผลงานศิลปะที่คล้ายกันนี้จัดแสดงอยู่ แต่มีขนาดไม่ใหญ่เท่า ฉันรู้สึกทึ่งกับความสามารถและพรสวรรค์ของงานศิลปะเหล่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันฝันมาตลอดว่าญี่ปุ่นจะสร้างสวนสนุกนักรบโชกุนและหุ่นยนต์วินเทจขนาดเท่าของจริง สถานที่แห่งนี้สุดยอดและใกล้เคียงกับความฝันของฉันมาก สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าพวกเขาไม่เคยหยุดทำให้ฉันทึ่งในงานฝีมือของคนไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านไม้แบบดั้งเดิม หรืองานฝีมือโลหะที่แสดงที่นี่อย่างน่าทึ่ง วิดีโอนี้ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าว้าว งานศิลปะชิ้นเอกนั้นสุดยอดฝีมือคนไทย และความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า ฉันเชื่อแล้วว่าคนไทยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และเฉลียวฉลาดมากที่สุดในโลก และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่ได้เห็นหุ่นยนต์ที่สร้างจากเศษเหล็กเศษขยะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมคลิปวิดีโอดังกล่าวเพิ่มเติมเราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้เช่นเคย และพบกันใหม่ในวิดีโอ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ